สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ้าเด้อ มื้อนี้สาวดำสิมาเฮ็ดสูตรเด่น4โตว ซึ่ง จับเป็น3โตวได้4หาง2โตวได้6หางเด้อพี่น้อง ตามเลขสูตรเนาะพี่น้องเนาะ มาตามชุดนี้ค่ะพี่น้องชุดที่มันเข้านี่ล่ะ เป็นหยังจังตามชุดนี้ ตามชุดนี้ล่ะค่ะเพราะว่าเลขที่มันออกเนี่ยถึงยังไงมันก็จะต้องทิ้งไว้ตัวหนึ่งหรือสองตัวพี่น้องที่นั่งเอามาเฮ็ดนี่เนาะแต่ว่านั่งใจนั่งมักศูนย์ในงวดเนี่ย มันออกที่ผ่านมามันออกอิหยังล่ะมันออก782หรือว่า872หยังเนี่ยล่ะนั่งลืมละ นั่งก็เลยคิดว่า7กับ8มันน่าสิยังแต่ว่านั่งบ่มัก2นั่งผัดมัก0แต่เนี่ย นั่งแล้วเอา780 780แต่4นี่ นั่งมั่นใจว่ามันสิมาหลักร้อย นั่งมัก6กับ4ค่ะพี่น้องพูดถึงหลักร้อย หลักหน่วยหลักสิบนั่งมัก7มัก8มัก0นั่งก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นเลข4ตัว ดวงดีไปเลือกเอาเลข4พี่น้อง อีกสูตรหนึ่งนั่งเลือกเป็นเลข6บ่เข้ากับบ่เข้าสูตรนี้งวดนี้มันออก478ใช่ไหมคะออก478มันจะต้องทิมไว้ตัวหนึ่งค่ะ บ่ตัวหนึ่งกับสองตัวพี่น้องนะอันนี้คือเคล็ดลับที่นั่งหมายก็ว่ากับบ่ลับดอกนั่งหมายถึงว่า ความมักของนั่งมักแบบนี้เสร็จนั่งว่ามันแล้วมันออกไปแล้วมันจะต้องเหลือพี่น้อง มันจะต้องเหลือไว้บางเทื่อมันเหลือสองตัวบางเทื่อมันเหลือตัวเดียวพี่น้องคิดเบิ่ง อันนี้เป็นความคิดของนางนะที่นั่งวิเคราะห์มานะ วิเคราะห์มานี่พี่น้อง จังหวัดที่มันออก530เนาะ นั่งก็ถือ ก็มีหลักฐานชัดเจนย้อนหยังว่า530มันจะต้องเหลือล่ะ นั่งก็จับเอา5กับ3เอา4มาใส่จับ5กับ3เอา6เอา8เอา9มาใส่ที่นั่งเฮ็ด4 5สูตรนะคะ ปรากฏว่ามันก็ถือที่453มันออก530มันก็ทิมหากับ3ไว้พี่น้อง เพียงแต่เขาจับตัวหนึ่งหรือสองตัวมาใส่ให้มันเป็น4ตัวหรืออาจจะจับมา3ตัว แต่ว่าไอ้สองตัวที่มันออกนี่บ่ต้องทิมกับมันมาอีหลีพี่น้อง บาดนี้บาดต่อมางวดที่3มันทิมหมดเลย มันเลขมันบ่ทิมมันบ่เหลือไว้เลยไอ้530แล้วก็งวดที่2ก็453น่ะ นี่แหละค่ะมันสิทิมไว้แบบนี้ล่ะแล้วบัดนี้งวดที่3มันออกอะไรล่ะ ไอ้872หรือมัน782นี่ล่ะ นางก็เลยเอา7กับ8ไว้ เอา4มาใส่แล้วแต่ว่านางมักแฮงคือมัก0ค่ะ ก็เลยถือบาดนี้พี่น้องคิดเบิ่งนะ7872แล้วก็มาออก478นี่สองงวดแล้วบัดนี้มันบ่ถิ่มแล้วจ้ะ หรือบางเทื่อมันสิเอาตัวเก่าไว้ฮอด3งวดตามที่นางวิเคราะห์เบิ่งนะ วิเคราะห์แล้วนะคะมันจะทิ้งตัวที่ออกเนี่ย บางครั้งมันก็ทิ้งไว้3เอ้ย2ตัวจ้ะบางครั้งก็ทิ้งไว้ตัวหนึ่งหมายถึงเลขที่ ไอ้ที่นั่นค่ะเนี่ยค่ะพี่น้องนี่เนาะที่นั่งเขียนฉีดเขียนไว้นี่530มันออกมันก็ถิ่ม53ไว้เฮาเอา4แซ่มันก็ถือต่อมามันถิ่มหมดเลยค่ะบ่มี7มี8มี2มันออก872หรือมัน728นี่ล่ะค่ะ อันนี้นางก็เลยเอา7กับ8ไว้2นี่นางบ่มักอยู่แล้วนางบ่เอาไว้นางก็เลยมักนางมัก0นางเอา0มาใส่กับเอา4มาใส่พี่น้องก็เลยถือ ก็เลยถือเป็นชุดนี้ค่ะนี่เนี่ยค่ะ เนี่ยพี่น้องชุดนี้เนาะนี่เนาะนี่คือนางอธิบายให้ฟังว่า สูตรของนางอ่ะนางวิเคราะห์เป็นแบบนี้พี่น้อง แต่ละอาจารย์ผู้เพิ่นวิเคราะห์เพิ่นก็วิเคราะห์แล้วแต่ความคิดของไผมันแล้วแต่ความชอบของใครนะคะบัดนี้มันมาสองงวดแล้วพี่น้องบัดนี้มันบ่มีแล้ว บ่มีละบ่ถิ่มมันบ่ถิ่มแล้วทั้ง7ทั้ง8แต่อย่าลืมว่า4มันหัวก็มา จ้ะแต่ว่า7กับ8นางว่าบ่มันถิ่มไปแล้วมันบ่ถิ่มแล้วล่ะ มันสิถิ่มก็สิถิ่ม0กับ4เด้อพี่น้องบัดนี้ เพราะว่า0ก็มันเว้นไปสองงวดแล้วเนาะมันฮอดตามาอีกเนาะแต่ว่าบาดนี้ มันบ่ได้มาได้กันมันสามงวดแล้วบ่มางวดนี้สิมา0ค่ะพี่น้อง งวดนี้ย่านเป็น0เป็น4เป็น9จังซี่นะค่ะพี่น้อง เนาะนางก็มาเฮ็ดเลยพี่น้องนางเฮ็ดเลยนี่เฮาก็เว้านางก็เว้าแบบ ที่นางวิเคราะห์เบิ่งนั่นนะค่ะ นางงวดนี้มันจะต้องมี มันจะต้อง0นี่ต้องมีพี่น้อง บาดนี้มันสิเป็น901มันบ่มาหลายงวดเลยเด้พี่น้อง มันสิเป็นจั่งซี้บ่ มันมา7กับ8 4มันน่าสิมาเด้เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้มันออก478นี่เนาะ เอ้างวดนี้นางสิ ตีไปสิคือนางก็ถิ่มหมดแล้วคือกัน ถิ่มหมดแล้วก็บ่เอาไว้จักโต แม่นบ่ฮึ เฮาสิลองเอาไว้เบิ่งบ่ 4นี่เนาะ ลองไว้เบิ่งบ่ 4มา ลองไว้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาลองไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาอันนี้นั่นก็มาเฮ็ดแล้ว09โอ้ยไอ้90ค่ะ90 90เนาะพี่น้องเนาะ90 91พี่น้อง95 94วิธีเฮ็ดนั่นก็เฮ็ดแบบนี้จังพี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้อง จ้ะก็มา01พี่น้อง01 05 04 15 14 15 14แล้วก็54 1 9 4เอ้า4ซั่นตัวกันเฮ็ดเร็ว04 15 14 5 4พี่น้องมักพี่น้องก็เอาซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่มักเฮาก็เลื่อนผ่านจ้ะ นี่คือวิธีเฮ็ดของนางเป็นแบบนี้เนาะ ก็เลยเว้าสู่พี่น้องฟังตอนที่นางวิเคราะห์ว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะ บัดนี้นางมาสิตั้งหลัก เนาะพี่น้องเนาะ มีหลักเก้าหลักศูนย์หลักหนึ่งหลัก ห้าหลักสี่บัดนี้เฮาก็มาเขียนใส่ นี่เด้เนาะพี่น้องเนาะ16สูตรสาวดำกับพี่น้อง เด่น90 154 549 459 954 509 059 950 015 510 150 094 490 940 491 194 914 4 405 504 054 1900 19910 195 59 19 15 9 90 90 ไม่ ยังสิ อะไร เหลือหนึ่งตัน หลักเก้าบอกไม่เหลือแล้ว 415 0 1 104 40 1014 154 514 145พี่น้อง เห็นเด้อจ้ะพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องแบบนี้เด้อ เลขที่นางมักเด้อพี่น้อง มาเลขที่นางเลือกนะ เลขที่นางเลือกเลขที่นางมัก พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมักกะจัดขัดกะผ่านได้จ้าเด้อ ขอให้โชคดีทุกคนจ้า